เลิกงานครับพี่น้องเลิกงาน เมียบ้างไหมเนี่ย
เอาเมื่อย ตาแหบแหบ
ใช่
เป็นไรความรู้สึกมื้อนี่
ผมรู้สึกมื้อนี้เมื่อยหลาย
ครับป้าพักครับ ป้าพักบรรยากาศยามแลงเลิกงานแล้ว
กองเฟืองหมดเลยแม่นบ่
อืมกล่องเฟียง ผัดเฟืองเลย
เจ้าปลูกต้นยังไงน่ะ
ต้นมะขั้น บรรยากาศยามแลงครับ คือเก่าเหมือนเดิมมาเมื่อแรกทำหาโออยู่
มือสองมือสามมาอยากเลิกเร็วเร็ว
มือสองมือสามมา
สามโมงอยากเลิกแล้ว
สามโมงเลี้ยวเบิ้งนาฬิกาแล้วเลี้ยวเบิ้งอีก มือที่สี่แล้วก็เลี้ยวเบิ้งหอดสี่โมงแรกก็เลี้ยวเบิ้งลูกพี่
เออ
บอกได้ลูกพี่ว่านะ
เก็บพริกขึ้นรถอย่างเดียว
ยกยกได้เลยว่าดิ
เออบอกว่าเก็บพริกขึ้นรถเร็วอย่างเดียว
ใจจดใจจดใจจ่อตะบายสามเหมือนนะ
เออ
ก็บอกว่าเก็บพริกขึ้นรถเนี่ยโอ้ย คือผู้บอกต้องเที่ยงเหมือนเหมือนวะ เข้าใจครับนี่พี่น้องเขา
ใจแล้วครับนี่
ฟาร์มงัวครับเนี่ยนะ ฟาร์มงัวอันนี้ ฟาร์มเขาครับ เหล่าเขาเขาเจ้าได้เนี่ยเหล่าใหญ่ปะ นี่เป็นเหล่าเขา
เราประเทศนี้มีรถแผงโซลาร์เซลล์
นี่แหละเหล่าประเทศเนี่ยเบื้องรถครับประเทศใดส่งผิวแว่นๆอยู่กันนะ แต่ตั้งกับเมียได้เนี่ย
รถพ่วงมันขึ้นได้ยังไงวะ
มาแล่นขึ้นทางเดียว บรรยากาศมาบอกพริกอีกครับ พริกนี่เขาห่าง ตรงเซเว่น มาบอกพริกอีกครับโอ้โหพี่โยพี่กับเมีย พริกไม่นี่เก็บบ่ได้หลายหรอกครับเก็บซ้ำนี่แหละมา อุ้ยหนำ
อ๋อว่าได้อยู่ตัวนี้เอาไปใส่ตัวนี้
พริก นี่แหละบักพริก
ฮึบฮึบ